สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมวรธนธัญหารครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่หลักสูตรที่มีชื่อว่า สอนอย่างไรได้วันเกือบแสนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับอาจารย์มอส คืออาจารย์ตรีมินเกษมวิรัตพงศ์นะครับ ก็เรียกว่าพี่มอสแล้วกันนะครับสวัสดีครับพี่มอสครับ
ครับผม สวัสดีครับ
วันนี้ก็คงจะเป็นอีกตอนหนึ่งนะครับที่มีคุณค่ามากทีเดียว
ครับ ใช่ครับ
สำหรับ
หวังเช่นนั้น
หวังว่าเช่นนั้นสำหรับตอนนี้เนี่ยมีชื่อตอนว่า
<laughs> ครับ
สอนวันละแสนนี่ชัวร์หรือมั่วนิ่ม
ตอบเลยได้ไหม
ตอบก่อนเลยครับชัวร์ใช่ไหม
ชัวร์ <laughs> ตอบเลยว่าชัวร์ชัวร์ครับ
เออคราวนี้เนี่ยก็มีคนที่เป็นวิทยากรหลายคนเลยครับพี่มอสครับมักจะถามว่าค่าตัววิทยากรเนี่ยไอ้เยอะๆนี่มันสักกี่ตังค์
ชัวร์แน่นอน ครับ โอ้ เอาเยอะเลยนะ เป็นล้าน
เป็นล้านก็มี
ระดับโลกนี่คือมากันเป็นล้านครับ
ต่อวันเลย
ต่อวันเลยครับ
แล้วนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองไทย
ในเมืองไทยก็มีเคยมีคน import นักพูดระดับระดับโลกเข้ามาเหมือนกันนะครับอย่างถ้าดังๆในตลาดก็เป็นพวกแบบว่า
อืม
T. Harv Eker หรือว่าเป็นระดับแบบประเภทแอนโทนีโรบินส์อะไรเงี้ยครับ
อืม อันนั้นคือ Public ใช่ไหม
ที่เขาสร้างการเปลี่ยนแปลงใช่ใช่ใช่แต่ถ้าเกิดเราจะจะจ้างเขามาให้พูดกับองค์กรเราเขาก็มาไง
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ถือว่าค่าตัวเขาเป็นเป็นหลายเป็นล้านนะ
อืม อ่าแล้วถ้าเป็นคนไทยล่ะเขามีระดับ
นะครับ ระดับ
ค่าตัวสักกี่ระดับถ้าเกิดเราจะ
ของคนไทยเท่าที่ผมรู้มานะ วันหนึ่งก็เฉลี่ยเลยเริ่มต้นตั้งแต่หลัก หนึ่งหมื่น บาท
หมื่นกว่าบาทนี่ก็ได้แล้ว
หมื่นบาทหมื่นห้าสองหมื่น
อืม
สองหมื่นห้าสามหมื่นแล้วแต่ไล่มาเลยครับ จนกระทั่งถึงระดับวันละสองแสนสามแสนก็มี
อืม ก็มี
ผมผมขออนุญาตพูดถึงค่าตัวต่อวันนะ
อืม
นั่นนี่มันหมายความว่าสมมุติว่าบริษัทบริษัทหนึ่งไปขายโปรแกรมในการพัฒนาบุคลากร
อืม
บริษัทเนี่ยเรียกลูกค้าเท่าจำนวนหนึ่ง แต่ตัวคุณเองอ่ะอาจจะได้อีกราคาหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งนะ
อืม อืม อืมอืมไม่เกี่ยวกัน
อันนี้ผมผมพูดถึงในในในมูลค่าที่ลูกค้าจ่ายทั้งหมดนะครับ ไม่เกี่ยวกับค่าตัววิทยากรที่คุณเป็นมือปืนให้บริษัทนั้นบริษัทนี้อันเนี้ยไม่เกี่ยวกัน
เราพูดอืม คือพูดง่ายๆเราเอา end end price มาพูด
End price นะครับ end price
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะแบ่งเป็นสักสามช่วงง่ายๆเนี่ยพี่มอสเรื่องของค่าตัวหรือว่าค่าสอนวิทยากรถ้าแบ่งเป็นสักสามช่วงเนี่ยมันมีเป็นยังไงบ้างพี่
สามช่วง สามช่วงที่เป็นตลาดส่วนใหญ่ของเมืองไทยแล้วกันนะ
ครับ
ก็จะเริ่มต้นที่ประมาณหมื่นถึงสองหมื่นอันเนี้ยไม่เกิน สามหมื่น บาทเนี่ยคือหนึ่ง หนึ่ง range
อืม
อีกระดับหนึ่งก็คือขึ้นไปที่ประมาณ
อืม
สี่ ห้า หกหมื่นอ่าอีกระดับหนึ่งก็คือ
อืม
เจ็ด แปด เก้าหมื่นถึงแสนหนึ่ง
อืมอืมก็เป็นสามระดับนะ
อ่าครับ สามระดับโดยประมาณ
คราวนี้พอจะบอกได้ไหมครับว่าคนที่เขาเป็นวิทยากรแล้วก็สอนอยู่ระดับไอ้หมื่นสองหมื่นเนี่ย
อือฮึ
เขาสอนอะไรยังไงตลาดเขาเป็นยังไงพี่
โอ้เท่าที่รู้แล้วกันนะ
อืมเพราะพี่ก็มาอยู่ในตลาดนั้น
อ่าบาง เออไม่ได้
โอเค
<laughs> เท่าที่รู้นะครับก็คือว่าตลาดของวิทยากรระดับ หนึ่งหมื่น สองหมื่น บาทหรือ สามหมื่น บาทเนี่ยเป็นตลาดของข้าราชการ
<laughs> อืม
นะฮะแล้วก็บริษัทที่เป็นผลประกอบการไม่ไม่สูงมากเป็นบริษัทส่วนใหญ่เป็นบริษัท
อืม อืม
local ขนาดเล็กแล้วก็
อืม
ผู้เข้าอบรมส่วนใหญ่เป็นระดับล่างระดับระดับปฏิบัติการ
อืมอืม
ปฏิบัติการก็คือระดับพวกที่เป็น โอเปอเรเตอร์ระดับพนักงานปฏิบัติการทั่วไปหรือพนัก
อืม
supervisor ขึ้นมาหน่อยหนึ่งอ่านะฮะแล้วก็บริษัทขนาดไม่ใหญ่
อืมอืม คือผมจำได้นะ ตอนเริ่มสอนใหม่ๆเนี่ยไปสอนราชการ
ครับ
เขาบอกว่าชั่วโมงละพันสอง
อ่าฮะนี่ยังดียังดี
ทำได้
rate ดีนะพันสองเออ
นี่นี่นี่คือดีแล้วนะ คือถ้าได้ดีกว่านั้นก็คือประมาณว่าชั่วโมงละสองพันสี่มาสอนสองท่าน
อ่าอะไรอย่างเงี้ย
แปลว่าถ้าเรทอย่างนี้ออกมาก็ประมาณไม่ถึงสองหมื่นต่อวัน
ไม่ถึงไม่ถึงครับเพราะว่าเขาให้จะหกหรือเจ็ดชั่วโมงเองนะเต็มที่อาจจะแปดชั่วโมงครับ
แต่นั้นถ้าถ้าเราคุยอย่างนี้แปลว่า ถ้าใครก็ตามที่ยังสอนอยู่ในระดับหมื่นกว่ากว่าต่อวัน
อือฮึ
แล้วต้องการเปลี่ยนราคาของตัวเองเนี่ยไปสู่ระดับถัดไปซึ่งเดี๋ยวพี่มอสกำลังจะพูดถึงเนี่ยนะ
อ่าครับ
แปลว่าอย่างแรกเนี่ยก็คงจะต้องเปลี่ยนกลุ่มลูกค้าถูกไหมฮะ
แน่นอนแน่นอนครับคุณบอยคือ ลูกค้าเนี่ยเขามีกำลังในการจ่ายจำกัดของเขาไม่เหมือนกันอย่างที่ผมบอกระดับที่เขาเป็นเป็นบริษัทระดับเล็ก
อืม อืม อืม
ขนาดเล็กเนี่ยนะครับเขาก็จะมีผลประกอบการมีต้นทุนในการผลิตของเขาอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้เงินที่เขาจะมาจ่ายเราส่วนหนึ่งในการในการจ่ายเราวิทยากรเพื่อที่จะไปพัฒนาคนของเขาเนี่ยมันก็มีจำกัด
อืม อืม
มันก็มีกรอบของมันอยู่ว่างบประมาณแต่ละตัวทุกคนมีต้นทุนอะง่ายๆมันก็เหมือนคนคนหนึ่งที่มีกระเป๋าสตางค์จำกัดในการซื้อสินค้า
อืม อืม อืม
นะครับถ้าคุณ อยากได้ลูกค้า ถ้าคุณไปหาลูกค้าที่มีกระเป๋าไซส์ขนาดนั้นคุณก็จะได้เงินแค่นั้น
นะมันก็ชัดเจนตรงนั้น
ชัดเจนตรงนั้นเลยง่ายๆครับเหมือนผู้ซื้อผู้ขายทั่วไป
อืม เพราะฉะนั้นเอาละเราเข้าใจแล้วล่ะว่าถ้าเกิดเป็น
ครับ
entry level
อ่า
ของวิทยากร
ครับ
ที่เริ่มเข้ามาใหม่ๆหมื่นสองหมื่น
หมื่นสองหมื่น
ก็คือสอนกลุ่มราชการ
อืม
สอนกลุ่มโรงงาน
กลุ่มโรงงานกลุ่มบริษัท ขนาดเล็กในเมืองไทยที่ผลประกอบการสักหลักหลายสิบล้านนะ
อ่าขนาดเล็ก อ่าแต่ไม่ใช่ร้อย
ผมพูดถึงหลักหลายสิบล้านหลายร้อยร้อยก็พอได้แต่ถ้าหลายร้อยเนี่ยอาจจะเป็นอีกเลเวลหนึ่ง
อ่า อ่า
คืออย่างนี้พี่บอย บริษัทที่จะมีงบประมาณให้พนักงานในการอบรมเนี่ยส่วนใหญ่ผลประกอบการมันก็ต้องระดับหลายล้าน
อืม อ่าเขาถึงจะจ้างได้
เป็นสิบสิบเออถึงจะเขาถึงจะดำเนินนโยบายในการหรือมันต้องเป็นผู้บริหารที่ที่เห็นว่าเนี่ยคือ
อืม
investment investment คือการลงทุนให้กับพนักงานคือมันมันก็ย้อนกลับไปที่
อืม
mindset หรือความคิดของผู้ประกอบการด้วยครับว่าว่ายอมจ่ายหรือเปล่า
คราวนี้ในระดับต่อมา
ครับ
คราวนี้ประมาณสี่ห้าหมื่นละ
ครับ
อ่าระดับตรงนี้วิทยากรเนี่ยเขาสอนใครสอนยังไงครับพี่มอสครับ
ระดับ สี่ห้าหมื่นนะครับ คนที่ถูกสอนส่วนใหญ่ก็จะเป็นระดับที่โตขึ้นมาหน่อยนึงอาจจะเป็น supervisor หรือ manager ของบริษัท
อืม
นะครับอีกประมาณสอง level จากระดับปฏิบัติการแล้วก็บริษัทที่มีกำลังจ่ายได้ สี่ห้าหมื่น เนี่ย ผมบอกทั่วไปก่อนนะเคสทั่วไปคือระดับที่เป็นอาจจะบริษัทนั้นใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงมีผลประกอบผลประกอบการเป็นร้อยล้าน
อืม
เป็นร้อยล้านนะครับเป็นร้อยล้านแล้วก็อาจจะเป็นบริษัท
อืม
ประจำบริษัทระดับชาติขนาดใหญ่ หรือบริษัทอินเตอร์ก็ได้แต่เขาก็จะเลือกในการในการลงทุนกับกลุ่มคน
อืม อืม
อีกแบบหนึ่งก็ยอมจ่ายที่ สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น แล้วแต่
อืม
นะฮะ
แต่เป็นว่าบริษัทระดับชาติขนาดใหญ่กลางๆเวลาจ้างวิทยากรก็ตกราวๆเนี่ยสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นแถวๆนี้
มีแน่นอน เพราะว่า
อ่า
คือคุณวางนึกออกปะคนคนเขาเยอะเนี่ย มันถึงเขาจะมีตังค์เยอะมันไม่ได้แปลว่าเขาจะใช้ตังค์ทั้งหมดกับคนทุกระดับเหมือนกัน
อืม อืม อืม
อ่าเขาก็เลือกเหมือนกับลงทุนในตลาดหุ้นนะครับ ก็ต้องเลือกว่าอะไรมันให้ดอกให้ผล
อืม อืม
<laughs> นะนี่อันนี้ผมพูดถึงมุมของคนซื้อก่อน
อืม
เดี๋ยวมุมของอคนขายอย่างพวกเราที่เป็นวิทยากรเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันใช่
อ่าเดี๋ยวบทต่อๆไปเราก็จะมาว่ากันนะ
ตอนนี้แล้วถ้าเราหาหากลุ่มลูกค้าถูก
อืม
เราก็จะรู้แล้วว่าเราควรจะคุยกับลูกค้าในระดับไหน
อืม
สำคัญที่สุดคือตัวคุณเวลาไปหาลูกค้าเนี่ย
อืม
คุณวางตัวเองไว้ที่ระดับราคาเท่าไหร่
อืม
เพราะถ้าเกิดคุณวางตัวเองที่ระดับราคาถูกอะลูกค้า happy ทุกรายอยู่แล้ว
อืม อืมอืมอืม
ถูกไหมฮะ แล้วคุณบอกว่าคุณราคาแค่หมื่นบาทสองหมื่นบาท แต่คุณสามารถสอนได้ระดับแบบเท่ากับเจ็ดแปดหมื่นอันเนี้ย
อืม
มันไม่ใช่ข้อดี
อืม
ของเราเลยนะ
อ้าวกลายเป็นไม่ใช่ข้อดี
ไม่ใช่ข้อดีพี่บอย เพราะว่าราคาเมื่อไหร่ก็ตามมันขึ้นยาก
อืม อืม
ถูกปะ
เคยสอนมาหมื่นหนึ่ง
เออปีที่แล้วก็สอนเท่านี้แล้วปีหน้าจะมาสอนขึ้นมันไม่ได้ขึ้นเลยมั้งอาจารย์คน
เอาขอเจ็ดหมื่นแล้ว
อาจารย์คนเดิม
อืม
อาจารย์ไม่ได้มีสามแขนงอกมานะ ปีต่อมาอาจารย์ไม่ได้มีสี่แขนงอกมาอาจารย์ไม่ได้มีหัวเพิ่มไม่ใช่
อืมอืม อ่า
เขาขายเท่านี้ครับ
ดังนั้นมันก็เป็นสิ่งที่เคยได้ยินมา
ถูกต้องครับ
เขาบอกว่า
อืม
เราเข้าไปในตลาดเนี่ยวิทยากรให้ positioning ตัวเองก่อน
ครับ
ว่า at the end เนี่ยเราอยากจะมีค่าตัวเท่าไหร่
ถูก
เพราะฉะนั้นเวลาเข้าเนี่ยต้องเข้าแบบใกล้ๆไม่ใช่เข้ามาหมื่นหนึ่งแต่หวังว่าจะไปได้แสนหนึ่ง
ถูกต้องครับ โอ้โห คุณมันมันไม่ใช่บันไดดารา ที่ต้องไต่เต้าจากตัวประกอบ
อืม
เอ็กซ์ตร้า ห้าร้อย แล้วขยับไปเป็นตัวมีบทคนใช้ขยับไปเป็นพระเอก
อืม อืม
มันมันไม่ใช่วงการนั้น
ไม่ใช่แล้ว ซึ่งเดี๋ยวในบทต่อๆไปเนี่ยเราก็จะคุยกันด้วยนะครับ
ไม่ใช่วงการนั้น เออ
ว่ารายละเอียดเลยว่าไอ้เจ้าเรียกว่าวิทยากรที่สอนประมาณหมื่นกว่าๆเนี่ยเขาสอนอะไรยังไง
อืม ครับครับ
ถ้าเกิดเขาจะ move ไปสอนสี่ห้าหมื่นเป็นยังไง เป็นแสนเป็นยังไง
อืมอืม
แต่ตอนนี้เรากลับมาดู ตัวที่สาม กลุ่มที่สามที่เรายังไม่ได้พูดถึง
ครับครับครับ
คือวิทยากรที่สอนค่าตัวเกือบเกือบแสน
เกือบเกือบแสนต่อวัน
ลูกค้าเนี่ยเขาเป็นใครแล้วก็สอนยังไง เอาแบบคร่าวๆจั่วหัวไปสักนิดหนึ่งพี่มอส
ลูกค้าก็แน่นอนครับ ถ้ายอมจ่ายวันละแสนได้ วันละเกือบแสนได้นะครับ
อืม
เขาก็ต้องมีผลประกอบการที่สูง ผมให้ระดับหลายร้อยล้านเหมือนกันนะ
อืม
ระดับหลายร้อยล้าน
อืม
แล้วก็น่าจะไปถึงพันล้านได้
น่าจะเป็นพันเลยนะ
เป็นพันล้านครับ อันนี้คือคือคุณสมบัติทั่วๆไปนะ
อืม อืม
ทีนี้ ยอมจ่ายหรือไม่ยอมจ่ายเนี่ยขึ้นอยู่กับผู้บริหารแล้ว แต่ถ้าเราเป็นวิทยากรที่
อืม
ที่มี competency หรือทักษะในการสอนที่
อืม
ที่ตรงโจทย์ลูกค้าเขามีตังค์ต้องบอกลูกค้าเนี่ยกลุ่มเหล่านี้คือมีตังค์แน่ๆแต่จะจ่ายหรือไม่จ่ายขึ้นอยู่กับเราด้วยว่าเราตอบโจทย์เขาหรือเปล่านะอันนี้อีกเรื่องหนึ่งตอนไปขายนะแต่ในแง่ของเขามีเขามีตังค์แน่นอน
อืม อืมอืม อืม
แล้วคนที่จะยอมนั่นคิดต่อดีว่าถ้าลูกค้าจะลงทุนกับคนในบริษัทเขาจะลงทุนกับคนกลุ่มไหน
อืม
ก็ต้องเป็นระดับที่ให้
อืม
high return อย่างเช่น
อืมอืม
ผู้บริหารระดับสูง
อืมอืม
นะระดับบอร์ดระดับ ซี อี โอ ระดับระดับ head head
อืม
ระดับ department head ของบริษัท
อืม
พวกเนี้ย
คือถ้างั้นเนี่ยผมก็อาจจะสรุปอย่างนี้ว่าจริงๆค่าตัวของวิทยากรเนี่ยมันก็จะแปรผันตามเรื่องอยู่สองเรื่อง
senior management ครับ ครับ
เรื่องแรกก็คือบริษัทยอดขายเยอะไหม
ถูกต้อง
อันแรก
ครับ
อันต่อมาคือยอดขายเยอะยอดขายน้อยก็ยังซอยย่อยไปอีกว่าเราไปสอนใครในบริษัท
ถูกต้องครับ
ถ้าเราไปสอนระดับ operation ไอ้อย่างนี้เกือบแสนเนี่ยคงยาก
ยากเพราะว่าคุณบอยคิดดูนะ operation บริษัทหนึ่งมีเป็นร้อยๆ ถูกไหมฮะ
อ่าอ่า
เพราะถ้าเกิดเขาจะลงทุนวันละแสนแสนแสนกับคนโอ้โห
มันคงไม่ใช่
ตายตายตาย
แล้วก็โน้ตฮาวมันคงไม่ไม่ได้แพงขนาดนั้นแต่ถ้าเราไปสอน
อ่า
let's say C ลบหนึ่ง
อะไรอย่างนั้นต่อจากซี
อะอย่างเงี้ยก็คงจะใกล้ๆแสน
อี โอ มาหรือเป็นไปได้สูงทีเดียวนะฮะเพราะว่าราคาที่เขาจ่ายจะเป็นตัวกำหนดคุณภาพวิทยากรด้วย
อืม นะ อืม
ในความในความเชื่อของของทางอ่า เอช อาร์
เพราะฉะนั้นเราก็สรุปในตอนแรกก่อนละกัน
ครับ อืม
ว่าสอนวันละแสนชัวร์หรือมั่วนิ่มคำตอบคือมันชัวร์
ชัวร์ ชัวร์แน่นอน
อ่าแต่ว่าใครจะไปถึงหรือไม่ถึง
อ่า
เดี๋ยวตอนต่อไป
คนซื้อมี คนซื้อมี
เดี๋ยวตอนต่อไปเราจะมาคุยกันนะครับ
อยู่ที่คนขายแหละ ตอนต่อไปมาคุยกันต่อ
อ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมครับ เราไปพบกันในตอนต่อไปครับ
ครับ